สวัสดีครับ Good morning everybody นะครับ ตอนนี้นักเรียนหลายคนคงสงสัยนะว่า เอ้ามาวันนี้ครูจะสอนยังไง แล้วครูจะให้การบ้านไหม แล้วครูจะให้เด็กทำงานไหมนะครับ วันนี้ครูไม่ให้ใครทำงานเลยนะครับ แต่ว่าขอแค่อย่างน้อยๆเนี่ยในธรรมชาติของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเขียนเลยด้วยซ้ำครูเลยไม่เคยให้การบ้านนักเรียนที่ครูสอนเลยนะครับ ถ้าจะมีก็มีแค่วาดรูประบายสีแค่นั้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะการบ้านจะไม่ค่อยมีเลย ธรรมชาติของรายวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ คือ จะเล่าให้ฟังก่อน มันมีทั้งหมด 4 ทักษะนะครับ มีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนะครับ ฟัง พูด อ่าน เขียนนะ ฟัง นี่ ฟังภาษาอังกฤษคือ listen นะครับ listening แปลว่าการฟัง เขียนกอไก่จุดคือการนะ คือการฟังนะครับ ธรรมชาติของภาษาอังกฤษคือ เขาจะเน้นการฟังเป็นหลัก พูดล่ะ listening แล้วก็ การพูดคือ speaking ตัว K นะนี่ การพูด การอ่านก็คือ reading นะครับ reading reading แล้วก็การเขียน เขาเลยเรียกว่า writing writing การเขียนนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติของรายวิชาภาษาอังกฤษแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ทักษะ การพูด การฟัง การพูด การอ่าน การเขียนนะครับ listening speaking reading and writing นะครับอ้าว repeat after me ออกเสียงพร้อมกัน listening ออกไหมออกเสียงเด้ออย่าว่าครูบ่หูเด้อ ออกเสียง listening การฟัง อ้าวเอาใหม่ listening การฟัง speaking การพูด reading การอ่าน writing การเขียนนะครับ เอาคราวนี้ที่ครูเกริ่นมาเนี่ยทำไมธรรมชาติของภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้แล้วมันทำไมล่ะนะครับเขาบอกว่านะกะถ้ายิ่งเราฟังเนี่ย เราฟังมากขนาดไหน เราฟังภาษาอังกฤษ หรือเอาง่ายๆ เราเรียนภาษาไทยได้ยังไง เราพูดภาษาไทยได้ยังไง เนื่องจากเราฟังเยอะถูกไหม ตอนเด็กๆเช่น แม่ถามว่า หิวนมไหม หิวนมไหมพูดกรอกหูเราเข้าไปเรื่อยๆเราจึงรู้ศัพท์คำว่า หิวนมนี่เราเลยพูดได้เขาบอกว่ายิ่งฟังยิ่งพูดได้นะครับ สองทักษะนี้จะเชื่อมกัน ยิ่งฟัง ยิ่งพูดเก่ง ยิ่งฟังรู้เรื่องก็จะยิ่งพูดได้ยิ่งฟังเยอะๆพูดคุณก็จะเก่งขึ้นนะครับอันนี้ใช้ได้กับทุกภาษาเลย นะครับ ต่อไปสองทักษะนี้ก็เชื่อมกัน ยิ่งคุณอ่านมากๆเนี่ยอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านข่าวภาษาอังกฤษอ่านการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย คุณจะยิ่งเก่ง การเขียน คุณจะอ่านคุณจะเขียนได้เลยว่าสมมติคุณบอกว่า คนพวกนี้คนที่อ่านบ่อยๆเนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง การ เขียนตามคำบอกนะครับ อ่านบ่อยๆยิ่งเขียนเก่ง การฟังบ่อยๆยิ่งพูดเก่งนะครับนี่คือธรรมชาติของมัน ดังนั้นนี่ในรายวิชานี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่8เนี่ยครู จะเน้นให้พวกเรา เน้นการฟังเป็นหลักเพื่อให้พวกเราพูดได้ โอเคไหมซึ่งการฟังหรือการพูดเนี่ย การฝึกวิธีการฝึกเนี่ยมันก็จะต้องฝึก pronunciation ออกเสียงกัน pronunciation pronunciation แปลว่าการ ออกเสียงนะครับ Pronunciation คือการออกเสียง ยิ่งพวกเราออกเสียงเก่งแค่ไหนเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เราก็จะยิ่งพูดได้นะครับทักษะการฟังทักษะการพูดเราก็จะยกระดับขึ้นพัฒนาขึ้นถูกไหม ต่อไป การอ่านการเขียนครูจะพัฒนายังไงนะครับ ครูจะให้พวกเรา ลองเขียนดู บางคนเชื่อไหมเนี่ย ไม่ได้นินทาม.3 นะแต่ว่าม.3 บางคนเนี่ยนะครับตอนที่ครูสอนช่วงแรกช่วงโควิดเนี่ยนะครับม.3 บางคน เขาเก่งทุกวิชาเลยนะแต่ในรายวิชาภาษาอังกฤษเขาอาจจะไม่ชอบนะครับไม่รู้ว่าไม่ชอบมาตั้งแต่ประถมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เขาไม่สามารถเขียน A ถึง Z ได้เลยนะครับอยู่ 3/1 นี่ครูบอกด้วย นะครับ ดังนั้น ตอนนี้พวกเราอยู่มัธยมแล้วพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับ ก็สู้ๆนะตั้งใจเอานะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันไปได้คุณไม่อยู่ไหนเขาพูดภาษาอังกฤษได้หมดนะครับยกเว้น หมู่บ้านเราใช่ไหม เอ้า ต่อไปในรายวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยใช่ไหม พวกเรา น่าจะไม่ได้เรียนเพิ่มเติมนะเพราะว่า ในวันที่4ถึงวันที่8เนี่ยนะครับเขาจะไม่ให้ เรียนใน ส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมเขาจะเน้นใน5วิชาหลักได้แก่คณิต ภาษาไทยสังคมภาษาอังกฤษแล้วก็ อะไร คณิตวิทย์ไทยอังกฤษแล้วก็สังคม5รายวิชาหลักนะครับดังนั้นพวกเราก็ ตั้งใจเรียนแล้วกันนะครับแค่5วิชาหลักเองนะครับ โอเค วันนี้ ง่ายๆครูบอกแล้วว่าครูจะเน้นการฟังใช่ไหม ดังนั้นครูก็ต้องพูดก่อน นี่ การพูดเนี่ยนะครับ การพูดคือ speaking ใช่ไหม ฝรั่งเนี่ยหรือชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยนะครับ เขาจะมีสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่าการ stress ออกเสียงกัน stress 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 ได้ยินไหม stress นะครับ นอกจากนี้ยังมีโทนด้วย stress คือการ กอไก่นะกอจุดคือการคอควายจุดคือความนะกอจุดคือการ ออกเสียงหนักเบา ออกเสียงหนักเสียงเบานะครับเน้นคำไหนเน้นพยางค์ไหนเนี่ยเขาเรียกว่า stress ส่วนโทนคือน้ำเสียง นะครับ โอเค คราวนี้มันสำคัญยังไงนะครับน้ำเสียงเนี่ยจะสื่อถึงอารมณ์ผู้พูดอย่างเช่นเขาบอกว่า ไอ้ครูคุยกับพวกเราสมมติคุยกับเพื่อนสนิทบอกว่า เฮ้ย มึงนี่โง่จริงๆเลยว่ะ <laughs> อันนี้คือหัวเราะถูกไหม เรารู้กันผู้พูดกับผู้ฟังรู้กันทำให้โทนน้ำเสียงมันค่อนข้างจะเบานะครับยังไม่หนัก แต่ถ้าสมมติเราไปเดินเนี่ยสงกรานต์นะครับไปเดินสงกรานต์ ไอ้โง่เอ้ยโดนชี้หน้ามาไอ้โง่เอ้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมน้ำเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมมันจะหนักขึ้นทำให้มันสื่อถึงอารมณ์ได้โทนตัวนี้ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้เรียนเรื่องโทนนะ เราจะเรียนเรื่องการ stress นะครับ stress หนักเบา เทคนิคนะครับ พยางค์แรก ให้นักเรียนทุกคนลองเล่นๆนึกถึงคำว่า คำที่ลงท้าย tion T H O N หรือ S I O N T I O N หรือ T S I O N นะ นี่ให้นึกถึงคำที่ลงท้ายพวกนี้นะครับ คำว่าอะไรบ้างอะทีวีภาษาอังกฤษอะไรคือ television ใช่ไหมลูก อะไรอีกอะไร tion อีก อะไร tion อีกเนาะ อะไรนะ ได้ยินเสียงจากทางบ้านนะครับคำว่าอะไรนะ station หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าครูเป็นบ้าหรือเปล่าทำไมครูได้ยินเสียงพวกเรานะ ใช่ครูเป็นบ้าครับ อ้าวสองคำนี้ง่ายๆเราได้ tion มาสอง tion มีทั้งแบบ ตัว T ขึ้นต้นและตัว S ขึ้นต้นนะ คราวนี้วิธีการอ่านนะครับ คำที่ลงท้าย tion เนี่ยนะครับวิธีการอ่านคือ 1ให้ออกเสียงสองพยางค์นี้ว่า ออกเสียง ว่า tion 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 สระเออนะครับ tion เสร็จแล้ว ให้ อ่าน เน้น พยางค์ หน้า tion นี่กฎมีแค่นี้เลย ยังไงอะครู มันอ่านหน้าพยางค์คำว่าเชิญยังไง อย่างเช่นคำนี้ television ก่อน ปากกาก็ไม่ออกเลยนะครับ Television แปลว่าทีวีใช่ไหมหรือโทรทัศน์ใช่ไหม television เวลาออกเสียงให้นักเรียนแบ่ง ลองอ่านเสียงออกเสียงดู television ใช่ไหมมันมีทั้งหมด4พยางค์ใช่ไหม คือคำว่า เท เล วิ แล้วก็ tion ใช่ไหมลูก ครูบอกแล้วว่า นี่คือพยางค์ที่1พยางค์ที่2พยางค์ที่3และพยางค์ที่4มันลงท้าย tion ให้ออกเสียงคำว่า tion ว่า เชิญใช่ไหม ก็เขียนไปเชิญ เชิญ ต่อไปให้อ่านเน้นพยางค์หน้าเชิญ พยางค์หน้าเชิญก็คือคำว่าวิใช่ไหม อ่านออกเสียงหนักคำนี้นะครูจะขีดหนาๆอย่างนี้นะไว้บนพยางค์นี้ นี่ให้อ่านเน้นพยางค์นี้นะครับพยางค์ที่3ถูกไหม ดังนั้น นี่ เวลาอ่านก็จะเป็น television อ้าวออกเสียงตาม television มันจะขึ้นไปนะครับเสียงมันจะขึ้นมันมาหอนนิดหนึ่งนะเหมือนไมค์หอน television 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 นะครับ television television นะครับ ต่อไปเมื่อกี้ คำว่า station คือคำว่าสถานีถูกไหม อันนี้เป็นชั่นที่ลงที่ขึ้นต้นด้วยตัว t ใช่ไหม จำไว้นะลูก stay อย่างเงี้ย เขาจะนับเป็นหนึ่งพยางค์เขาจะไม่แยกเป็น stay อย่างนี้แต่ว่าเขาจะเรียกว่าคำควบกล้ำในภาษาอังกฤษนะ stay เขาจะเป็น stay เป็นหนึ่งนับเป็นหนึ่งพยางค์ นะหนึ่งพยางค์เช่นก็พยางค์ที่ สองใช่ไหม ให้ออกเสียงคำว่าชั่นนี่สองแบบนี้ว่าเฉินใช่ไหม นี่ ได้แล้วเฉิน แล้วไงต่อ stay stay นะครับ ให้อ่านเน้นพยางค์หน้าเฉินเน้นนะเน้นพยางค์หน้าเฉินคือพยางค์นี้ไง นี่เน้นไป ดังนั้น มันจะเหมือนเสียงหมาหอนจำได้ไหมที่ครูบอกนะครับ station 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 นะลองดูที่บ้าน station ไม่ได้ยินเลยนะครับ station โอ้ย แล้วครูจะได้ยินได้ไงใช่ไหม หลายคนนะครับนักเรียนที่บ้านหัวเราะครูนะครับว่าครูจะได้ยินได้ไง ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ้าวดังนั้นอย่างนี้ นักเรียนลองคิดคำว่าการบ้านนะให้ไปฝึกเองนะ คำไหนที่ลงท้ายชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว T ขึ้นต้นหรือ S ขึ้นต้นนะครับให้ลองไปอ่านดูโอเคไหมนะครับ ให้อ่านออกเสียงว่าเฉิน แล้วเน้นที่พยางค์หน้าเฉินโอเคไหมนะ อีกสักคำแล้วกันคำว่าอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวครูคิดก่อนนะ สมมุติเราไม่รู้จักความหมายคำนี้เลย แต่ครูบอกว่าก็ตามกฎที่ครูทอสบอกอ่ะตามกฎที่ครูทอสบอกอ่ะมันมีคำว่าชั่นอ่ะ ดังนั้นวิธีการอ่านคุณก็ต้องอ่านได้ถูกไหมล่ะเขาเรียกว่า stress ไง เนี่ยคุณก็แยกไปเลยมีคำว่าชั่นเอาเราเห็นแล้วหวานหมูเราแล้วเราอ่านได้แน่นอนถูกไหม อ่านเสียงคำว่าพยางค์นี้ว่า เชิญใช่ไหม นี่ แล้วยังไง ลองแยกพยางค์ดู du เนี่ยนับเป็น1เอามา do ถูกไหม ra นับเป็น2 tion นับเป็น3ถูกไหม กฎข้อที่2ขั้นตอนที่2คืออ่านเน้นพยางค์หน้าเฉินถูกไหมเฉินพยางค์หน้าเฉินเฉินคือพยางค์ที่3พยางค์หน้าเฉินก็คือพยางค์ที่2เก่งมาก เน้นพยางค์นี้นะครับ ก็จะเป็น duration มันจะเป็น duration อันนี้เป็นเครื่องหมายเสียงสามัญนะ โอเค อันนี้ดังนั้นเราจะหอนที่พยางค์2 duration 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 ลองเริ่มจาก ช้าๆก่อนได้ duration เสร็จแล้วพอพูดให้ใส่ความเป็นธรรมชาติเข้าไปมันจะเป็น duration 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 อย่างนี้นะครับ เป็นต้นเป็นต้น ดังนั้น การบ้านนะครับครูขอไม่ให้ละกันแต่ว่า ง่ายๆนะครับ ภาษาอังกฤษมันอยู่รอบตัวอยู่แล้ว ให้พวกเราไปหาดูลองหาดูว่า คำไหนมันลงท้าย tion บ้างวะ ใช่ไหมคำไหนมันลงท้าย tion บ้างแล้วเราก็ไปฝึก วิธีฝึกอย่างไรนะครับ คือ อย่างที่ครูบอกให้เปลี่ยน tion เป็น tion ใช่ไหมอันนี้ครูสรุปแล้วนะ tion และให้ออกเสียงหนัก ตรงหน้าพยางค์คำว่า tion ถูกไหมอย่าง3ตัวอย่างที่เราไปใช่ไหมหนึ่ง คำว่าทีวีคือ television ใช่ไหมคือโทรทัศน์นะครับ อะไรอีกอ่ะเมื่อกี้คำที่สองคำว่า station ใช่ไหม แปลว่าสถานีนะครับ ตัวอย่างเช่น train station ก็แปลว่าสถานีรถไฟนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปกรุงเทพนะหรือว่าไปที่ขอนแก่นที่ที่มีรางรถไฟ เราก็จะออกเสียงว่า train station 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 นะครับ และคำที่สาม เมื่อกี้ที่เราพูดไปคือ duration duration นะครับนี่ตัว A นะลูก duration มันแปลว่าช่วงเวลาหรือ ระยะเวลา นะ อ่ะ ดังนั้นพูดง่ายๆถ้าใครขี้เกียจนะไม่ต้องไปหาก็ได้เอา3คำนี้นะครับให้มันเก่งก่อนแล้วก็ไปหา พอเราฝึกอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ย จะสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้ทุกคน คนเก่งภาษาอังกฤษบางคนมันไม่ได้เก่งแบบว่ารอบด้านนึกออกไหมภาษาอังกฤษครูบอกแล้วว่ามันมีทั้งการฟังการพูดการอ่านการเขียน บางคนฟังเก่งแต่อาจจะเขียนไม่เก่งก็ได้บางคนเขียนโอ้นี่ได้เต็มเลยเขียนตามคำบอกได้เต็มแต่ว่าฟังไม่ออกก็เยอะแยะนะครับ ดังนั้น อย่างน้อยๆให้มันมี ทักษะใดทักษะหนึ่งหรือ skill ใด skill หนึ่ง อยู่ในตัวเราไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเก่งฟังก็ได้ปะเอาอย่างเดียวก็ได้ไม่อยากขยันแล้วอยากได้แค่นี้อยากฟังรู้เรื่องพอ หรือว่า speaking การพูด โอ้พูดก็ได้พูดฟังก็พูดแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับให้เลือกก็ได้แต่อย่างน้อยไปไหนมันจะได้รอดไงให้เราเลือกทักษะใดทักษะหนึ่งก็พอก็ได้นะครับแล้วแต่พวกเราการเรียนรู้มันเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตมันไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ย จบม.3 มึงไปเรียน เทคนิคแต่ว่ากูไม่เอาภาษาอังกฤษแล้วได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวอย่างที่มันไม่ดีแต่ว่า ถ้าสมมุติเรากลับกันล่ะถ้าเราเนี่ย โอ้ยไปเรียนเทคนิคแล้วมันมีศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยพวกเครื่องมือ mechanic อะไรอย่างนี้นะครับ มันสามารถเรียนรู้ไปได้ควบคู่กันนะครับภาษาอังกฤษมันเป็นวิชาที่มันไปได้กับทุกเรื่องจริงๆทุกวิชาจริงๆมันสามารถนำไปบูรณาการได้ทุกวิชานะครับ โอเค สำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษมันก็ฝึกแค่นี้นะลูกส่วนใครที่ไปเห็น คำลงท้ายชั่นอย่างเงี้ยนะครับให้ ลองอ่านตามนะครับ หรือถ้าใครสงสัยนะ ทักไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะครับ ครูก็จะพาสอนแต่ว่าจริงๆอยากให้ทักในกลุ่มมาแหละเพื่อนเวลาเรามีปัญหา เพื่อนบางคนไม่กล้านะไม่กล้ามาปรึกษาครูนะ ก็อาจจะมีปัญหาเดียวกันกับเรานะครับดังนั้นก็ส่งเข้าไปในกลุ่มเลยโอเค สำหรับวันนี้ก็ โอ้ยฝากปิดท้ายนะ ช่วงนี้นะรักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวให้ wear mask wear a mask คือ mask ก็คือ mask ใช่ไหม wear ก็คือใส่ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งครับ wear a mask all the time คือตลอดเวลานะ รักษาตัวเองให้ดีใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือมีญาติกลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ย กลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับให้ พวกเรา พยายามกักตัวแล้วก็ตรวจดูอุณหภูมิตัวเองมีอาการเจ็บคอไหมหรือ เขาบอกว่าวิธีง่ายๆคือลองกั้นหายใจสัก30วิดูนะครับหรือไม่ก็ หาอะไรมาดมนะครับถ้าเรายังได้กลิ่นอยู่ก็แสดงว่าโอเค นะ แต่ถ้าใครไม่ได้กินเนี่ยลองไปตรวจดูนะครับ หรือใครคิดว่าตัวเองเสี่ยง ลองไปตรวจดู ไม่งั้น มันจะติดแพร่กระจายยิ่งเราไปอยู่กับปู่ย่าตายายเงี้ยคนแก่คนเฒ่าคนชราเนาะพวกวัยชราเนี่ยเป็นวัยที่เสี่ยงโควิดนะแล้วก็พวกที่มีโรคภูมิแพ้ความดันเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับ ห้ามเอาเชื้อไปใกล้เลยนะครับ ถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ โอเคสำหรับคาบนี้ครูก็เกริ่นแค่นี้เนาะไปฝึกนะไปฝึกไปฝึกโอเคสำหรับวันนี้ Thank you student for watching this video. ขอบคุณครับ